สมเด็จพระบรมราชชนนี ทรงรับสั่งว่า คนที่ติดยา เขาเป็นคนหรือเปล่า ในเมื่อเขาเป็นคน เรามีการช่วยเหลือเขาได้ไหม ถ้าช่วยเหลือเขาได้ เท่ากับชุบชีวิตใหม่ให้เขา เราก็ควรทำ
กับผมกิติคุณบุตรคุณในอำเภอเมืองเลยครับ สำหรับการที่ ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในโครงการชุมชนยั่งยืนที่ทาง สถานีตำรวจภูธรเมืองเลยได้เข้าไปดำเนินการที่บ้านบง ตำบล นาโป่งนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณสัก4 เดือนก็ได้ไป ร่วมทั้งในพิธีเปิดพิธีปิด และ ในช่วงที่มีกิจกรรมบ้างเป็นครั้งคราวนะครับ สิ่งที่ โครงการทำแล้วที่ตัวกับผมมองเห็นนะครับ ใน ตัวแรกก็คือการแยกปลาออกจากน้ำ ให้เห็นเด่นชัดว่า คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด มี จำนวนเท่าไหร่ แล้วก็เข้าไปตามสู่กระบวนการมาตรการ แต่มาตรการสำคัญในตัวหนึ่งที่เห็น สามารถที่จะ แยกปลามาจากน้ำ เข้าสู่กระบวนการ บำบัดรักษา นะครับใน4 เดือน เห็นผลอยู่ประมาณ12 ราย ซึ่งในคนกลุ่มนี้ จากที่ได้พูดได้คุย ตั้งแต่เริ่มต้นบางคนก็ พูดจาไม่รู้เรื่องก็มี แต่4 เดือนสามารถที่จะ ทำให้เขา เปลี่ยน ได้นะครับ ถ้า ที่เคยถามกับ ครอบครัว บางครอบครัวก็ได้ลูก คืนกลับมา ก็ถือว่าสิ่งที่โครงการที่ตำรวจทำในตรงนี้เรียนว่าเป็นโครงการหนึ่งที่ดีที่สามารถ คืนคนดีสู่สังคมได้ อีกประการหนึ่งที่ตัว ก็ผมเห็น สิ่งที่ต้องไปต่อยอดให้กับเขา ได้นำ โครงการโคกหนองนา มาเป็นแหล่งเรียนรู้ ให้กับ ผู้ที่ ผ่านการบำบัดนะที่เป็นกลุ่มผู้ติดผู้เสพ ที่จะได้เป็นแหล่งเรียนรู้และเป็นแนวคิดที่จะเอาไป ทำงานในมิติภาคการเกษตรในส่วนแห่งตนได้ นะครับซึ่งใน สองประการตรงนี้ก็จะเห็นความ เด่นชัด และ ประการที่3นะครับ สิ่งที่เห็น ความที่เกิดความยั่งยืนนั้นณตอนนี้ชุมชนยอมรับ นะฮะใน ความยั่งยืนที่จะต่อ เราได้คืนพื้นที่นี้ให้กับทางผู้นำ ก็คิดว่า ทางผู้นำทั้งฝ่ายท้องที่กำนันชาวบ้านเองท้องถิ่นที่มีทาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเอง ก็พร้อมที่จะดูแลคนในกลุ่ม 12 คนนั้นให้ เป็นคนดีของสังคม ตามลำดับต่อไปครับ
ครับขออนุญาตครับท่านผู้กำกับท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับโครงการชุมชนยั่งยืนครับผม
ครับผมครับก็ขออนุญาตกราบสวัสดีนะครับผมพันตำรวจเอกยศวัฒน์แก้วสืบธัญนิตผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองเลยนะครับ สำหรับโครงการชุมชนยั่งยืนชุมชนเข้มแข็งที่ผ่านไป 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้ก็ผ่านพ้นไปด้วยความเรียบร้อยดีนะครับโครงการชุมชนยั่งยืนชุมชนเข้มแข็งเป็นโครงการที่ดีครับ เป็นโครงการที่ ดีมากๆครับถือว่าเป็นทางออกของประเทศไทย ในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดครับ เราต่อสู้กับปัญหายาเสพติดมา ไม่ต่ำกว่า 40-50 ปีนะครับ ยัง ไม่เห็นทางออกใดนะครับที่จะ แก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างยั่งยืนนะครับ โครงการนี้ครับ เป็นโครงการที่ นำหลักการของ Demand Supply นะครับมาใช้นะครับเมื่อมีความต้องการซื้อนะครับ มีความต้องการขายนะครับมันจึงเกิดการซื้อขายกันขึ้นนะครับ เมื่อคนซื้อมากความคนขายก็ย่อมนำ ยาเสพติดเข้ามาในประเทศไทยมากขึ้นนะครับ แต่โครงการนี้นะครับ ก็ต้องการที่จะบำบัดผู้เสพเพื่อลดจำนวนผู้เสพนะครับการลดจำนวนผู้เสพถ้าผู้เสพน้อยลงความต้องการในการซื้อยาเสพติดก็ย่อมน้อยลงครับ คนขายเมื่อนำยาเสพติดเข้ามาแล้วไม่มีผู้เสพนะครับหรือผู้เสพน้อยลง เขาก็ไม่รู้จะเอาไปขายให้ใครครับ เมื่อไม่รู้จะขายให้ใครปัญหายาเสพติดมันก็จะคลี่คลายไปในตัวของมันเองครับหากไม่มีคนซื้อ คนขาย เขาก็ย่อมขาดทุนเป็นเรื่องธรรมดาครับตามหลักของเศรษฐศาสตร์ ปัญหายาเสพติดมันก็จะคลี่คลายไปในตัวของมันเองครับ เราเริ่มจากหน่วยเล็กๆครับก็ของสังคมครับก็คือครอบครัว แล้วเราไปที่หมู่บ้านครับ ถ้า มีความต่อเนื่องของโครงการนะครับ ทำกันในทุกตำบล1 ปีงบประมาณครับเราทำ1หมู่บ้านใน1ตำบลครับ ไม่เกิน10 ปีครับปัญหายาเสพติดผมว่ามันจะต้องลดน้อยถอยลงจนเป็นปัญหาเล็กน้อยแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นแล้วสำหรับ โครงการนี้วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ผมว่าเป็นโครงการที่ดีครับ
ครับท่านมีความรู้สึกอย่างไรครับที่ได้รับผู้บำบัดกลับคืนสู่ชุมชนครับผม
ครับผมสำหรับการดำเนินการ โครงการชุมชนยั่งยืนของสถานีตำรวจภูธรเมืองเลยนะครับเราได้ดำเนินโครงการกันที่บ้านบงนะครับ ตำบลนาโป่ง มีผู้เข้ารับการบำบัดทั้งหมด19คนครับ หลังจากเสร็จสิ้นโครงการไปเมื่อวันที่7กันยายนนะครับ มีผู้ที่ผ่านโครงการทั้งหมด12คนครับ เรื่องของการผ่านโครงการเนี่ยนะครับวิธีการ หรือหลักเกณฑ์ที่จะต้องผ่านโครงการก็คือต้องตรวจ ปัสสาวะนะครับทั้งหมด16ครั้งและต้องต่อเนื่องนะครับมีผลเป็นลบต่อเนื่อง16ครั้งถึงจะ ถือว่าผ่านเกณฑ์การบำบัดนะครับหากว่ามีผลบวกครั้งใดครั้งหนึ่งขั้นกลางเราก็ต้องกลับมานับหนึ่งใหม่ครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เหลือที่ว่าไม่ผ่านนั้นไม่ใช่ว่าเขาจะกลับไปใช้สารเสพติดอีกนะครับเป็นเหตุด้วยว่าอาจจะ มี ความจำเป็นบางอย่างหรือจิตใจภาวะตอนนั้นอาจจะตกต่ำพ่ายแพ้ให้กับยาเสพติดไปชั่วครั้งชั่วคราวครับแต่พวกเขายังไม่ยอมแพ้ครับเขาก็ยังที่จะ ต้องการที่จะบำบัดต้องการที่จะเลิกสารเสพติดอยู่ครับด้วยได้รับกำลังใจจากทาง ชุมชนนะครับเราใช้วิธีการชุมชนบำบัดเราใช้วิธีการเมทริกโปรแกรมนะครับเราใช้วิธีการโคกหนองนาบำบัดเราใช้ศาสนาบำบัดนะครับมาช่วยทำให้เขานั้นกลับคืนมาสู่สังคม นะครับผมรู้สึกดีมากครับที่ได้ ผู้เข้ารับการบำบัดกลับคืนสู่สังคมของหมู่บ้านชาวบ้านบงทั้งหมด12คนครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 63% ครับ ถ้าเราทำอย่างนี้ทุกๆตำบลครับ เราจะได้ คนที่เสพกลับคืนมาไม่ต่ำกว่า 50% นะครับของผู้ที่เสพนะครับเราเอ็กซเรย์ร่วมกันทุกๆตำบลครับ ทุกภาครัฐช่วยกันผมเชื่อว่าปัญหายาเสพติดหมดสิ้นไปแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็อยากจะเห็นถึงความต่อเนื่องของโครงการครับเมื่อ โครงการนี้สิ้นสุดลงแล้วก็อยากจะให้ทาง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับมีผู้ที่มีอำนาจได้เล็งเห็นถึงความ สำคัญของโครงการนี้ครับแล้วก็ การแก้ปัญหายาเสพติด วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ผมว่าแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างแน่นอนครับครับผมขอบคุณครับ
สอบถามเกี่ยวกับโครงการนี้เป็นอย่างไรครับ
โครงการนี้เหรอคะ แรกๆไม่มั่นใจค่ะ มันจะเป็นไปได้เหรอ จะเลิกได้เหรออย่างนี้นะคะแต่ตอนนี้ รู้สึกว่าโครงการนี้ ดีมากค่ะ ตั้งแต่ที่ เจอมานะคะ ทำโครงการหลายๆโครงการเกี่ยวกับยาเสพติด ไม่เคยมีโครงการไหนที่ประสบผลสำเร็จเท่าโครงการนี้นะคะ ที่ผ่านมามาทำแล้วก็ยังเหมือนเดิม จบไป5 วัน 10 วันเดือนหนึ่งจบไปก็เหมือนเดิม แต่โครงการนี้นะคะได้ผลดีมาก จาก18รายเราได้มา12จิตอาสาอีก1เป็น13รู้สึกดีใจและภูมิใจรู้สึกว่าเป็นกำไรเป็นบุญค่ะ เป็นบุญมากๆเลยเหมือนกับว่าเราลงทุนอะไรไปแบบน้อยนิดซื้อผักสวนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อผักสวนหนึ่ง เราได้กำไรมา 80% หรือว่า 70% อีก6คนที่ไม่ได้มาถือว่าผักสวนนี้เน่าเสียไปแต่เราก็พยายามจะดึงกลุ่มนี้เข้ามานะคะ อยากจะดึงกลุ่มนี้เข้ามาอีกแล้วทำให้เรา รู้สึกว่า ชุมชนของเราปลอดภัยแล้วก็ วัยรุ่นที่แต่ก่อนเขาไม่กล้าที่จะ หันหน้าเข้ากับสังคมกับชุมชนเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มมาพูดคุยกับเราแล้วก็ เริ่มเข้ามานะคะทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนนะคะและที่สำคัญที่น่าภูมิใจที่สุดก็คือเขามีตรงนี้ค่ะ ศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนาโมเดล นะคะ หรือว่าไร่บุญวาสนานะคะ อันนี้เป็นผลงานเป็นรูปธรรมมากค่ะที่เป็นศูนย์ หล่อหลอมพวกเขาให้มาหากันมาคุยกัน มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะหลังจากที่ตำรวจออกไปแล้วนะคะ กลุ่มนี้เขาก็ยังเข้ามาดำเนินการ ในไร่บุญวาสนานี้อยู่นะคะไร่บุญวาสนาที่ท่านผู้การโป้งตั้งให้นะคะ ก็อยากให้โครงการนี้ต่อเนื่องนะคะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะผู้การโป้งนะคะซึ่งโครงการโคกหนองนาหรือว่าไร่บุญวาสนานี่นะคะเป็นโครงการของท่านโครงการดีๆของท่าน อยากให้ ทำให้พวกเรานึกถึงท่านอยู่ตลอดแล้วก็อยากให้ ผู้การคนใหม่นะคะที่จะเข้ามาต่อยอดตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ช่วยต่อยอดตรงนี้นะคะ อยากให้โครงการนี้ ยั่งยืน เราก็ต้องหมั่นดูแล อยากให้พืชผักเติบโตเราก็ต้องหมั่นใส่ปุ๋ยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
โครงการนี้รู้สึกว่าชาวบ้านบงของเราภูมิใจมาก ที่มีทั้งตำรวจหลายๆคนที่เข้ามาช่วยเหลือ ชาวบ้านบง แล้วก็ชาวบ้านบงก็ภูมิใจที่ลูกหลานได้ห่างไกลยาเสพติดถึงจะน้อยถึงจะไม่ได้ครบแต่ก็ภูมิใจ แต่คนที่ไม่เข้ามาก็พยายาม ดูสอดส่องดูแลว่าจะให้เข้ามา ก็ให้โอกาสคนที่ไม่เข้ามาแต่ทีนี้ ชาวบ้านบงพ่อของคนที่เข้ามา บำบัดที่ดีขึ้น พ่อแม่เขาก็ภูมิใจมากกับโครงการอย่างนี้ แต่ทีนี้เขาก็จะ ให้ความร่วมมือถ้าตำรวจจะเข้ามาอีกใหม่จะมา พัฒนาหรือว่าจะมาจิตอาสาก็ นักเรียนของเราก็ภูมิใจมาก แต่ทีนี้ก็ ให้ทางตำรวจนะมาเข้ามาบ่อยๆนะคะ ก็ ขอบคุณค่ะ
ทางการบำบัดคุณหมอจะทำอย่างไรครับ
ค่ะแนวทางการบำบัดยาเสพติด ของโครงการนี้นะคะเราก็ใช้จุดศูนย์รวมคือชุมชนมีส่วนร่วมในการบำบัด โปรแกรมที่เราใช้ก็คือใช้เมทริกโปรแกรมนะคะก็คือ เราจะเปลี่ยน พยายามเปลี่ยนแนวความคิด แล้วก็ทัศนคติในการเลิกยากับผู้บำบัดแต่เวลาเรา บำบัดครูทุกคนนะคะก็จะต้องมีความคุ้นเคยและก็สร้างความไว้วางใจให้กับนักเรียนนะคะ
ครับทำอย่างไร คุณหมอจะทำการป้องกันการเสพซ้ำของเด็กนักเรียนครับ
ค่ะสำหรับการป้องกันการเสพซ้ำนะคะคือตาม แนวทางการบำบัดคือเราใช้โปรแกรมแมทริกเนี่ยมันจะมีชั่วโมงที่ ให้เขาแสดงความคิดเห็นว่าเราจะป้องกันการ กลับมาเสพซ้ำยังไงนักเรียนทุกคนต้องได้แสดงความคิดเห็นออกมาว่าเขาจะ ไม่เสพซ้ำยังไง พอเราได้ข้อมูลตัวนี้มาคือคุณครูเราก็จะวางแผนในการบำบัดเขาแล้วก็ โดยการสร้างศูนย์รวมในการดูแลจิตใจเขาคือโคกหนองนาที่คุณครูใช้เป็นโมเดลในการรักษาก็คือทุกคนพอเลิกโครงการไปนี้แล้วเขาก็จะกลับ มาดูสิ่งที่เขาได้สร้างไว้แล้วก็ระลึกเสมอว่าเขาเคยบำบัดนะแล้วก็ดูแลสิ่งที่เขาเคยสร้างมาตอนที่ยังอยู่กับคุณครูแล้วก็ การดูแลของเราก็จะมีการติดตามเยี่ยมแม้ว่าโครงการนี้จะ หมดไปแต่การเยี่ยมของคุณครูก็จะมีเป็นไปตามโปรแกรมนะคะคือจะมีการมาเยี่ยมนักเรียน ทุก สัปดาห์2 สัปดาห์แล้วก็1 เดือนแล้วก็3 เดือนแล้วก็6 เดือนแล้วก็1 ปีค่ะ
เรารู้สึกอย่างไรสองคนที่เราอยู่ในหนึ่งสองคนในจำนวนผู้บำบัด แล้วเราก็สมัครใจเลิกยาเสพติดเรามีความรู้สึกอย่างไรอธิบายมา
ดีครับที่ได้มีโครงการนี้มา ทำให้พวกผมเลิกยาเสพติดได้ครับ
ดีครับที่ เลิกยาเสพติดได้ครับ
แต่ก่อนผมเสพยาเสพติดประมาณ20 กว่าปี ตอนนี้ ผมเอาชนะมันได้ ผมดีใจมากเลยครับ
แต่ก่อนผมอยู่ในมุมมืด ผมไม่กล้าสู้หน้าใคร แต่เดี๋ยวนี้ ตั้งแต่มีโครงการ มาผม ก็เลิกได้ และก็ สู้หน้า ผู้คน ได้ตามปกติครับ ได้มาบิณฑบาตพ่อแม่ผม ก็ดีใจที่ผม ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมโครงการนี้ ผมภูมิใจตัวเองที่สุดเลยครับ
แต่ก่อนผมก็เคยเสพมานะครับ แต่ผมก็ มาคิดได้ ก็ต้องเลิกได้นะครับ ก็เลยคิดมาว่า คุณครูคุณตำรวจทุกคนเข้ามาก็เลยว่า จิตใจก็เลยคิดว่ามันเป็นจิตอาสา ก็เลยอยากให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคน เลิกยาได้ ก็เลยแบบว่า ทำทุกสิ่งทุกอย่างก็เตือน อย่าไปลองมันอีกครับ
ความรู้สึก ดีๆหลายอย่างหรอกครับ ที่ว่ามี เจ้าหน้าที่มา รักษาดูแลองแง่งครับ ตลอดในการที่ผ่านมาครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เพราะว่า ได้เป็นพลเมืองที่ดี ของ หมู่บ้านบงครับ
แต่ก่อนก็ คิดหลงผิดกับยาเสพติดครับ แต่พอมีโครงการเข้ามาก็รู้สึกดีใจครับ มีงานทำมีอาชีพ ที่จะ สร้างครอบครัวได้นะครับ ผมครับ
ดีใจที่ได้บำบัดครั้งนี้ครับ และได้ทำโคกหนองนาโมเดล หรือการ ช่วยกันลงแรงลงทุนขุด เอง ทำเอง ได้ครับ